ก็คือเล่นบอลเล่นบอลก็ชอบ
กับ อืม
อีกอันหนึ่งคือเล่นว่าวครับท่านผู้ชมครับเล่นว่าวชอบ
เล่นนักฟุตบอล <laughs> เล่นว่าว
เป็นความชอบส่วนตัวเลย
อันนี้เป็นกีฬานะ
เอาเป็นกีฬา
เล่นว่าวเนี่ยนะ
เอา
เป็นกีฬานะ
ก็เล่นว่าวเนี่ย
เอาไม่ใช่เป็นนันทนาการอะไรบางอย่างเหรอคะ
โอ้เป็นกีฬาครับ
อ๋อเป็นกีฬาได้ด้วยเนาะ
สมัยก่อนอาจจะเป็นแค่ สนุกสนานเด็กบ้านนอกนะไม่มีอะไรจะเล่นเราก็เล่นว่าว นะครับตอนกลางวันลมมานี่โอ้เล่นว่าวสนุกสนานครับ
เออหรือว่าเป็นแค่สันทนาการเล่นกันหนุกๆอืม
ตอนนี้เขามีการจัดการแข่งขัน ที่สมุทรสงครามครับเมืองนี้โอ้โห
ว้าว
ว่าวจุฬาว่าวปักเป้าว่าวสีสวยเขาว่าเรียกว่าวแฟนซีใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับเขาทำว่าวเล่นว่าวกันนี่นะฮะแข่งขันกันครับศึกเจ้าเวหา
ค่ะ มีถ้วยให้ด้วย
เล่นว่าวกลางแม่น้ำเอ้ยไม่ธรรมดาครับ
เอาแล้วจะโอ้ยแล้วจะเล่นยังไงอ่ะ
ท่านประธานไปเปิดงานเป็นเรื่องเป็นราวบริเวณหน้าวัดภูมิรินทร์กุฎีทองตำบลสวนหลวงอำเภออัมพวาและนี่ครับ
อ๋อโอ้เล่นกลางแม่น้ำจริง
เล่นว่าวกลางแม่น้ำฮะลมมันดีครับ
ๆอ๋อเอาแพออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วดูฮะการเล่นว่าวเขาจะมีการแบ่งกันเป็นทีมอันนี้เขาเรียกว่าวจุฬานะ ว่าวจุฬา
อ๋อโอ้ต้องเรียนเก่งนะต้องเรียนเก่งเออ
นี่ว่าวจุฬานะครับมีว่าวปักเป้า
เออ เออ
นะครับ
<laughs> ไม่มี
นะฮะอะไรนะ
เขาว่าวจุฬาต้องเรียนเก่งนี่ไม่มีใครตบมุกเราเลยอ่ะ
ฮะ
เออชงให้แล้วอ่ะ
โอ้
<laughs> เอาต่อต่อต่อ
ไปเล่นที่อื่นไปกลับบ้านไป ไปเล่นที่อื่น
<laughs> เอาอธิบายเกมหน่อยค่ะ
คือ ถ้าเล่นว่าวสวยงามเนี่ยก็ไม่มีอะไรแต่ว่าที่เขาทีเด็ดก็คือว่า เขาจะตั้งเป็นทีมครับมีทีมเล่นว่าวจุฬาแล้วก็ทีมเล่นว่าวปักเป้า
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เอาว่าวจุฬาไป เขาเรียกอะไร
ไปเกี่ยว
ไปเกี่ยวเอาว่าวปักเป้าลงมานะฮะถ้าเกี่ยวลงมาได้จะกลายเป็นผู้ชนะโอ้ก็สนุกสนานสิครับแบบนี้
อ๋อ อ๋อ โอ้โหแค่เล่นคนเดียวก็แย่แล้วต้องไปเกี่ยวเพื่อนด้วยเหรอ่
นี ว่าวปักเป้าว่าวจุฬาครับสู้กันฮะ
โอ้ยทิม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 
สู้กันโอ้โหว่าวจุฬานี้เขาแข็งแรงคุณรัชนี
อ๋อพุ่งนะ พุ่งเนาะ
สวยงามคุณผมว่า
อันนี้จังหวะพันแล้วค่ะ
นี่เสร็จว่าวจุฬาแล้วครับเสร็จว่าวจุฬาฮะโอ้โหแต่ละ เป็นไงฮะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ต้องดึงคือเขาให้ตกว่างั้นเถอะ
ใช่ต้องดึงออกมาให้ตกต้องสู้กันคือวิธีการก็คือเอาเชือกที่เขาเรียกว่าอะไรนะเชือกของว่าวไอ้ว่าวจุฬาเนี่ย
อ้าว ตกก็ตกน้ำมาสิ อ่า
ไปดึงลงมานะครับให้มันพันนั่นแหละแล้วก็ดึงลงมานะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะอืม
ผมก็ยังไม่เคยไปดูเขาเล่นกันจริงๆนะก็เห็นแต่ใน ภาพนะครับ
อืม
ท่าทางจะสนุกสนานนะฮะ นี่
มีเสียงเชียร์ด้วยเนาะมีกองเชียร์มีปี่กลองเหมือนมวยเลย เพราะว่าเป็นสองฝ่าย
นี่ ว่าวก็มีหลากหลายขนาดนะครับมีขนาดคืบก็มี2ศอกก็มี3ศอกก็มี4ศอกก็มี5ศอกก็มี
ค่ะ
ขนาดก็จะใหญ่
อันนี้เป็นกีฬานะคะชัดเจนนะคะ
นะฮะ แม่ นี่ครับอ้าวสวยงามดีนะฮะ
เออ ค่ะ
เป็นการละเล่นที่เขายังอนุรักษ์รักษาไว้อยู่นี่และนี่คือผู้ชนะนะครับ
ค่ะ
เล่นว่าวกลางแม่น้ำ
อ่า อ่า